มนุษย์ทั้งหลายก็ทำการเยาะเย้ยกับพระราชาท้าวเธอทรงตั้งพระราชหฤทัยว่าจักจับให้ได้ในบัดนี้จึงพระราชามีนายสารถีเป็นที่สองไม่พบเนื้อแล้วเสด็จกลับทรงสนานและเสวยน้ำณลำธารอันน่ารื่นรมแล้วบรรทมใต้ร่มไม้ ในที่ใกล้บ้านโจรคราวนั้นโจรทั้งหมดเข้าป่ากันหมด ภายในบ้านเหลืออยู่แต่นกสติคุมพะกับคนทำครัวคนหนึ่งนกสติคุมพะออกจากบ้านพบพระราชาบรรทมอย่างนั้นแล้วจึงเข้าบ้านพูดกับคนทำครัวด้วยภาษามนุษย์ว่าพวกเราช่วยกันปลงพระชนพระราชาเอาผ้าและอาภรณ์ของพระราชา จับพระองค์ที่พระบาทแล้วลากมาเอากิ่งไม้ปิดซ่อนไว้เสียณที่สวนข้างหนึ่งพระราชาตื่นบรรทมทรงได้ยิน ถ้อยคำนั้นทรงทราบว่าที่นี่มีภัยเฉพาะหน้าตกพระทัยเสด็จขึ้นรถทรงหนีไปจากที่นั้น ไปถึงอาสมแห่งฤาษีคราวนั้นพวกฤาษีไปเพื่อต้องการ ผลาผลในอาสมคงอยู่แต่นกปุพกะตัวเดียว นกนั้นเห็นพระราชาแล้วได้ทำการปฏิสันถานโดยนายเป็นต้นว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้า พระองค์เสด็จมาดีแล้วพระองค์ไม่ได้เสด็จมาร้ายพระราชาทรงเลื่อมใสในการปฏิสันถานของนกนั้นทรงสรรเสริญนกบุพกะทรงตำหนินกสติกุมภานอกนี้ด้วยพระดำรัสว่า นกนี้ดีหนอเป็นชาตินกทรงธรรมอย่างเยี่ยมส่วนนกแขกเต้าตัวหนึ่งนั่นพูดแต่คำมักได้ นกบุพกะได้ฟังคำนั้นจึงทูลว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้า ข้าพระองค์ร่วมมารดาเดียวกับนกนั้นเขาเติบโตในสำนักคนไม่ดี คนพวกนั้นแนะนำแล้วโดยโจรธรรมข้าพระองค์เติบโตแล้วในสำนักของพวกคนดีคนเหล่านั้นนำแล้วด้วยฤาษีธรรมเหตุนั้นข้าพระองค์ทั้งสอง จึงเป็นผู้ต่างกันโดยธรรมเมื่อจะแสดงธรรมแด่พระราชาได้กล่าวคาถานี้ว่ามนุษย์ทั้งหลาย